สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ เป็นจังไดคะท่านผู้ชมมื้อนี้โชคดีมีชัยกันบ่คะมื้อนี้วันที่ สิบหก กันยายน ได้โชคบ่คะท่านผู้ชม ได้รับโชคกันไหมคะมื้อนี้กะ ทางเจ้อ๊อดกะโชคดีใจร้ายท่านผู้ชม ตื่นเต้นแห้งดีใจ อยากสิลงบ่ได้เพราะว่าเจ้อ๊อดกำลังทำงานนะคะก็เลยโอ้ยเดี๋ยวจะเก็บความดีใจเก็บไว้ก็แทบจะบ่อยู่ ดีใจหลาย กะคลิปนี้ก็จะมาเบิ่งแนวทางตัวเลขนะคะ ว่าเป็นของ แนวทางใดบ้างนะคะ ที่เขาในคลิปที่เจ้อ๊อดได้นำเสนอมานะคะ เป็นแนวทางอย่างที่ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังไป มาเบิ่งว่าแนวทางใดที่เพิ่นเขาใน สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวมามาเบิ่งแนวทางตัวเลขนะคะก็ต้องขอขอบคุณทาง ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใจดีที่เพิ่นได้ให้แนวทางตัวเลขมานำเสนอนะคะ ขอบคุณพุ่นหลาย ๆ ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะเอาแนวทางมานำเสนออีกค่ะท่านผู้ชมรอติดตามไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่องนะคะ เดี๋ยวจะได้ เอาเอ่อนำเสนอตัวเลขแนวทางมาให้ท่านผู้ชมได้ไปพิจารณาอีกเช่นเคยค่ะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเบิ่งแนวทางว่าแนวทางของ แนวทางที่เขาในมื้อนี้มีของ ท่านใดแน่นะคะ มีของคลิปใดแน่ที่เขา คลิปแรกนะคะก็จะเป็นคลิปของ ทางเจ้อ๊อดนะคะ เจ้อ๊อดก็จะให้เลขวิ่งบนอยู่นี่สามตัวนะคะ เข้าไปที่ เลขวิ่ง เข้าเลขวิ่ง สองตัวนะคะท่านผู้ชม เข้าเลขวิ่งค่ะ จะว่าจับคู่บ่ผ่านนะคะ สำหรับเจ้อ๊อดกะเขาเลขวิ่ง แต่ว่าส่วนมากมันกะมาคู่กันได้นะคะ ก็ต้องจับ สองตัว ในเลขวิ่งนำ เข้าตรงๆนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้เข้าตรงๆของ เลขวิ่งบนเจ้อ๊อดนะคะ ส่วนต่อมาก็จะมี แนวทางของป้าจันเมืองเลย ป้าจันเมืองเลยวิ่งสองตัวบน เพิ่นกะไหมาที่สองกับสาม ประกบคู่บ่เข้าเด้อค่ะ เข้าไปที่เลขวิ่งสองนะคะ เข้าเลขวิ่งสอง ของป้าจันค่ะเข้าเลขวิ่งนะคะ นี่ก็เดินดีขึ้นกันนะคะท่านผู้ชม คลิปต่อมาเป็น คลิปต่อมาเป็นแนวทางเลขไม่น่าลงทุน ผ่านเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขไม่น่าลงทุน พลาดค่ะ มาพลาดจังหวะเลย แต่ว่ากับเขา มีคลิปหนึ่งที่เขานะคะ แต่ว่าคลิปไม่น่าลงทุนล่างคือพลาดนะคะท่านผู้ชม แล้วก็คลิปไม่น่าลงทุนบนนะคะท่านผู้ชม คลิปไม่น่าลงทุนล่างนะคะพลาดพลาดไปผลคือออกสี่หกเนาะผลสี่หก ตรงตรงเลขไม่น่าลงทุนบน มีศูนย์สี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่สองหกสามเจ็ดสี่สองสี่แปดห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดสองเก้าสาม แล้วก็หกศูนย์ตามสูตร ผ่านนะคะท่านผู้ชม ยี่สิบสามคู่ดับผ่าน มาที่แปดหนึ่งสอง มาเป็นคู่โต๊ดนะคะ คู่โต๊ดตรงแปดสอง แต่ไม่มาด้วยกันค่ะ สูตรไม่น่าลงทุนบนผ่านนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปนะคะ ต่อมาเป็นคลิปของ น้าใจคนดวงเฮงค่ะ น้าใจคนดวงเฮง ไหมาบนล่างนะคะ หกหางจับคู่คือกันค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ฟันให้เนาะค่ะ มันก็ค่อนข้างจะหลายโต แต่ว่าก็เข้าที่แนวทางบน เข้าที่ หนึ่งสองค่ะ แปดหนึ่งสองผ่านนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามน้าใจคนดวงเฮงไปด้วยกันค่ะ ผ่านนะคะ คลิปของ เอ่อ น้าใจผ่านค่ะ ต่อมาเป็นคลิปของ น้องฟ้านะคะ คลิปของน้องฟ้า ความฝันน้องฟ้า น้องฟ้านี่ก็ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม ฝันแม่น ฝันแม่น ฝันแม่นแบบมากๆ ฝันแบบ บ่น่าเชื่อว่าสิ สิออกเลขนี้ ฟังความฝันของน้องฟ้าแบบบางคนก็บ่เชื่อบางคนก็ขำน้องนะคะ แต่ว่ามาตรงๆค่ะท่านผู้ชม มาตรงๆตัวเลข เพิ่น มาตรงๆนะคะ น้องฟ้าก็โชคดีไปค่ะ มาสี่หกล่าง ตรงๆนะคะ ทางเจ้อ๊อดก็บ่ได้นะคะ ไปเน้นสี่เจ็ด บ่ได้กับแนวทางน้องฟ้าเลยเสียดายแฮง พอ พอดีว่า เจ้อ๊อดก็มาเบิ่งใน เอ่อ แนวทางเลขไม่น่าลงทุน มาเอา สี่หกออกค่ะท่านผู้ชม พลาดเลย เลยบ่ได้โชคกับน้องฟ้า น้องฟ้าเขาก็ได้แนวทางอยู่นะคะ เพิ่นก็ได้ สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย ของสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ค่ะ มีโชคอยู่ค่ะ แล้วก็ มีน้องๆ เอ่อ เพิ่นก็ได้โชคนำน้องฟ้านำนะคะ ผ่านนะคะ ไปกับคลิปน้องฟ้าผ่านเนาะค่ะเนาะ รอดูงวดถัดไปน้องฟ้าจะฝันอีกบ่ ต่อมาเป็นคลิปของ ช่างเอกปทุมนะคะ ช่างเอกปทุม สถิติเข้ามาแล้วสิบสี่งวดนะคะ เข้ามาแล้วสิบสี่งวด งวดนี้เป็นงวดที่สิบห้านะคะท่านผู้ชม งวดที่สิบห้า เข้าเลขวิ่งค่ะท่านผู้ชม เข้าเลขวิ่งที่สอง ประกบคู่ไม่ผ่านนะคะ ประกบคู่ไม่ผ่าน เลขในตารางเข่านะคะท่านผู้ชม เลขในในตารางเข่าสามตัวนะคะ เลขในตารางเพิ่นเข่าสามตัว เลขในตารางเขาค่ะท่านผู้ชมต้องลองจับตาเลขในตารางของเพิ่นนะคะ ส่วนจับสองตัวบนกับสามตัวนี้เพิ่นยังจับบ่ถึกนะคะ เข้ามาแล้วสิบสี่งวด เดี๋ยวติดตามงวดที่สิบห้าไปนำกันค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปของช่างเอกอะผ่านนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นคลิปขอโชคบุญข้าวประดับดิน สิบสี่ค่ำเดือนเก้าวันพระนะคะ คลิปนี้กะยังบ่ผ่านนะคะท่านผู้ชมได้ได้แต่หกล่างสองบนนะคะท่านผู้ชม เข้าแต่สองกับหกเข้าแต่เลขวิ่งนะคะ มาคลิปสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม คลิปของช่างเอกประกบคู่กับเจ้อ๊อดนะคะเก้าชุดบน จับตัวเด่นของช่างเอกมาประกบคู่กับของเจ้อ๊อดซึ่งเป็นแนวทางบนคือกันนะคะ จับของช่างเอกหกสองเจ็ดมาประกบคู่กับของเจ้อ๊อดเอ่อหนึ่งสองสามนะคะท่านผู้ชมหนึ่งสองสามมาจับคู่บนได้หนึ่งสอง สองสอง สามสอง หนึ่งหก สองหก สามหก หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ดนะคะเก้าชุดบนไปกลับแต่ว่าบ่ได้มีหลักนะคะท่านผู้ชม เจ้อ๊อดก็เลยเน้นให้ในช่วงเช้าที่ปล่อยคลิปไปนะคะ ฟันให้อยู่ที่หนึ่งสองกับสามสองค่ะท่านผู้ชมหนึ่งหกนะคะ ฟันให้กะคลิปนี้กะเข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมเจ้อ๊อดก็ได้โชคได้ลาภในตัวเลขแนวทางนี้คือกันค่ะได้คลิปนี้หนึ่งสองฟันหนึ่งสองฟันเด็ดเม็ดสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ผ่านนะคะ คลิปนี้ผ่าน ส่วนในตารางเลขวิ่งอ่าหาหาโตนะคะ ยังบ่ทันได้เข้าพลาดไปแต้มหนึ่งนะคะท่านผู้ชมพลาดตรงนี้ยังใกล้เคียงสำหรับท่านใดที่มีแนวทางดีๆเด็ดๆที่เป็นเลขหลักร้อย จะนำเสนอทางช่องทางก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ติดต่อกับทางช่องเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวทางเจ้อ๊อดกะสิแปะตัวเลขเบอร์ติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราจะได้ติดตามแนวทางของเพิ่นต่อไปนะคะ ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีลำลำรวยๆเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ลาตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ